สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอีกกับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆนะ ก่อนนี้ครับว่างจากงานละครนะครับเพื่อนๆก็จะพาเพื่อนๆครับมาดูราคาปลากันอีกแล้วนะอ่าอันนี้คือร้านปลาร้านประจำของผมนะที่อยู่ที่จตุจักรนะข้างเจเจมอนะเพื่อนๆก็สำหรับใครนะที่ถามเรื่องช่อนอเมซอนมานะครับก็ร้านนี้ก็มีครับพร้อมราคาเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะเขาขายอ่าเป็นขนาดความยาวนะสำหรับช่อนอเมซอนนะนับกันเป็นเซนน่ะอืมก็มีตั้งแต่ตัวเล็กยันตัวใหญ่นะครับที่จตุจักรเนาะก็ที่เห็นถูกสุดก็พันสองเนาะ อ่าอันนี้คือนกแก้วนะครับตัวละร้อยเท่านั้นนะ อ่านี่สวายเผือกครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นนกแก้วเหลืองนะครับตัวละร้อยยี่สิบครับโอ้โหเหลืองจัดเลยเพื่อนดู สวยงามมากๆครับ อันนี้เป็นไทเกอร์นะครับ ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อนๆ ก็ไซส์ประมาณสามนิ้วถึงสี่นิ้วนะ โอเคอยู่ครับเพื่อนๆ กินจุกินมันดีเหมือนกัน เรดเทลครับ อ่าก็ประมาณนี้เลย เรดเทลก็ตัวละร้อยเหมือนกัน อ่าอันนี้ป้องอ้อยครับเพื่อนๆตัวละร้อยแปดสิบนะก็จะเห็นได้ว่าอ่าลำตัวยาวเหมือนอ้อยเลยแล้วก็มีบัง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 นะสวยงามมากๆครับเพื่อนๆ อ่าอันนี้คาร์ฟสั้นครับตัวละหกร้อยนะอ่า เป็นแบบ short body นะเพื่อนนะพวกปลาสั้นจะมีราคาอยู่แล้วครับ หมูกระโดงสูงครับเพื่อนๆตัวละหนึ่งร้อยบาทนะอ่า อันนี้เป็นปลาขึ้นตู้นะเพื่อนๆราคาจะคนละอย่างกับปลาถุงเนาะในจตุจักรนะครับ ถ้าขึ้นตู้เพื่อนๆจำไว้เลยอ่าราคามันจะมาแบบคนละ rate กันนะ เรดเทลตัวละห้าสิบบาทอ่า เพราะว่าขึ้นตู้จะมองได้ง่ายกว่ามองลายได้ชัดกว่านะครับดูหลายๆอย่างได้ชัดกว่านะ บีเซียจุดครับสามร้อยห้าสิบบาทนะเพื่อนๆโอ้โหสวยงามมากก็อยู่ในตู้ก็จะสดกว่านะเพื่อนนะดีกว่าอยู่ปลาอยู่ในถุงนะครับก็อยู่ทั้งวันนะครับอยู่ในถุงอ่ะ ก็ต้องดูปลากันให้ดีนะใครไปเลือกปลาถุงนะครับโมโนครับตัวละห้าสิบบาทนะ ก็ไซส์ประมาณสองนิ้วครึ่งถึงสามนิ้วนะ อ่าผมก็อยากเลี้ยงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ่าอินฟิเนตครับตัวละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ก็ดูลายกันให้ดีนะพวกปลาหงส์นะครับ ดูหางที่ลายนะหางตรงหางอะไรแบบนี้เนาะ ดูสองดูสีครับอ่าช่อนอเมซอนครับเพื่อนๆไซส์นี้ครับ สองพันแปดร้อย บาทนะอ่า ก็ ไซส์กำลังกินเลย ถูกกว่านี้ก็มีนะเพื่อนๆแต่ว่าอ่าต้องเดินดูนะถูกสุดๆที่ผมเคยเห็นก็คือ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับอืมเขาจะขายขนาดตามไซส์เลยอืมวัดกันเป็นเซนน่ะเพราะว่าปลาพวกนี้อ่ะมัน ขายตามความใหญ่อ่ะเนาะเพื่อนๆอืม โอเคประมาณนี้ นี่ก็เป็นแป้นเยอรมันอ่า เป็นปลาแรดต่างๆนะ ตัวเล็กทั้งนั้นเลยตัวห้าสิบบาทครับเพื่อนๆ ใครที่ชอบแนวนี้นี่มีหมดเลย หางนกยูงก็มีนะครับแต่มาคราวนี้อ่าไม่เจออ่ะพวกปลามังกรเลยเนาะธรรมดาร้านนี้ขายปลามังกรเยอะมากนะอืมโอเคครับประมาณนี้นะ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนดูนะครับให้หายคิดถึงนะครับกับร้านปลาร้านประจำของผมนะที่จตุจักรนะครับร้านนี้อ่า ปลาเสือครับ ร้อยห้าสิบบาทครับใจนี้อ่า ก็สิ้นเดือนนี้ครับมีโครงการนะครับจะไปฟิตวิลเลจนะครับอ่าที่บ้านโป่งราชบุรีนะครับก็เป็นตลาดปลาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศของเรานะเขาว่ากันนะก็เดี๋ยวผมก็จะไปเดินเหมือนเดิมครับไปดูทุกร้านเลยร้านไหนให้ผมถ่ายก็จะถ่ายนะก็จะไปสืบราคามานะที่เขาบอกว่าตลาดปลาเนี่ยที่มันใหญ่ที่สุดในประเทศของเราเป็นยังไงกันบ้างนะโอเคก็ฝากติดตามไว้ด้วยกันเพื่อนๆก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับร้านปลาร้านประจำผมนะที่จตุจักรนะครับก็คลิปนี้นะเป็นประโยชน์กับใครก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเลยครับเพื่อนๆนะก็ถ้านึกถึงช่องเลี้ยงสัตว์นะครับก็นึกถึงช่องผมไว้ช่องแล้วกันครับเพื่อนๆครับ